มาก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้คุณก็อยู่กับช่องปุนการ Channel และในวันนี้ผมก็จะมา ท้าดวลฮีโร่ให้ทุกคนดูนะครับว่ามันตึงขนาดไหน เพราะว่าศึกดวลครั้งที่แล้วผมก็ตก128ทีมใช่ไหมครับ แต่ผมก็ ติด top 6K เมื่อผมเจอหน้านี้ ผมนี่เลย ผมชอบห้าวไง ชอบห้าวไปสู้กับคนที่พลังเยอะกว่า แต่ครั้งนี้ผมจะขอ14นี่เลยอันดับ2พลังทีมลงก็87,000มี tank top กับหน้ากากหวานนะครับผม โอเคเมื่อเขามี tank top กับหน้ากากหวาน นี่เลยที่คนนี้ออกมา จะเอาหน้ากากหวาน มาล้วงล่าง หน้ากากหวานล้วงล่าง ไปเราไปดูกันเลยจุ๊บ ผมก็บางตัวผมก็ไม่ค่อยได้ปั้นนะครับ โอเค มา ปึ๊บ กดเล่นเองเลย เริ่มเกม เราให้กดเล่นบอลเพื่อ speed ให้แซง โอเค speed แซงแล้วก็จะขอ โอ้โห หน้ากากหวานก็เร็วกว่า ทีมอะส่วนอะ ต้องยิงตัวล่างปึ๊บ โอเคหน้ากากหวานติดบทขยี้เอ้า กล้องหลังเขาหายเรียบแทงท็อปผมไถไป หายสองโอเค เขาตีมาแทงไม่เข้านะครับ โอเคเขาตีธรรมดาก็แทงไม่เข้า หน้ากากหวานผมตีธรรมดาให้เขารู้ไป โอเค ปัดไป 3,800แทงไม่เข้านี่ขนาดติดคี นี่ดีโอเค จะให้หน้ากากหวานปิดฉาก บอกไปเลย speed แซงไหม โอ้โหแทงท็อป ตีธรรมดา เบื่อเกม โอเค แพ้อย่างง่ายดาย โอเคมากับผมอีกหนึ่งรอบ ถ้าผมเจออย่างเงี้ย ผมว่าผมต้องไปสู้กับอันดับสูงสุดละ โอเค เฮียตอมิก มีหน้ากากหวานปั้นสุด ในเมื่อหน้ากากหวานปั้นสุดผมก็ควรเอาหน้ากากหวานผมไว้หลัง ไปล้วงเลยไปล้วง ผมต้องไปล้วงหน้ากากหวานเขาอะ ไอ้เขาล้วงแทงเขาหรือว่าอุดมบอลผม ก็ได้บอลดีมาก โอเค ท็อปอยู่ อย่างนี้เลย ไป อันนี้ผมควรเล่นเองน่าจะได้เปรียบ โอเค speed อาจจะแพ้ ฝั่งเขามีปั้นแค่4ตัวเนี่ย โอเคแต่โมเมนต์ผม ควรจะ buff ให้ ควรจะ buff ให้ โอเค ผมดูแล้วเขาน่าจะได้ออกประมาณ6ตัวเลย ผมควร buff ให้ โกลเด้นบอล ถือ โอเคเราปัดมาก่อน 100,000 ชิวไม่มี buff ระเบิดอยู่ บอลผมยิงไป ปึ๊บ ถ้า11,000ระเบิดได้ต่อโอเคประมาณ100,000พอกัน ตรงนี้แทงท็อปผมไถไหนดี แทงท็อปผมควรจะไถ กลางแล้วกัน ถึงแม้จะไม่ได้ฆ่าทีมเขาไม่เป็นไร โอ้โหผมโดนอะตอมิกไล่ดี เฮ้ยขอล้วงมาไปเลย ผม โอ้โห ถ้าอย่างนี้อาจจะแพ้ครับทุกคน โอเคควรเก็บกากหวานเขาให้ได้ ไม่ตาย โอเค เริ่มที่ไหน ต่อไปโกลเด้นบอลก่อน โกลเด้นบอลผมไม่โดนปัดไม่ตายอาจจะพอสูสี โอเค กากหวานก็ไม่แตก โอเคได้อยู่ ยิงกลางไปปึ๊บ ปึ้มโอเคหน้ากากหวานแตก โอเค โอเคโอเค ไถตัวไหน ผมควรไถ คุณจะตีธรรมดา ที่ผมควรเอาแทงเขาตีธรรมดาผมไม่ตาย มาปัดช็อตนี้อ๋อ ลูกไฟเขาก็มีนะทำไมไม่ให้ติ แต่ว่าอะไรนายกวางผมล้วงไป3ไม่ตาย โอเคครับทุกคน ถ้าอย่างนี้น่าจะ ลาก่อย แตก3โอเค ไถตัวล่างไถตัวล่าง เพิ่มโล่มาก่อน สั่งโล่มา โอเค ตัวมา2คอมโบโอเคแตก อ๋อ ถ้าผมให้แทงท็อปอันตีเนี่ยกดด้วยบอลจะไม่ตาย โอ้โหลบเลย เอาใหม่อีกสักตา โอเค เจอตอมิกคราวนี้ไม่มีนักกักหวาน โอเคผมว่าทีมนี้ผมน่าจะชนะ มา เราต้องวางแผน กูได้บอลต้องมาตาย เย้อังนี้ ไม่มีของ แทงท็อป ปุริปุริซันเนอร์ ปุริปุริซันเนอร์อยู่ตรงนี้เลย ที่ผมมันไม่มีสายพลัง ถ้ามีสายพลังอาจจะได้ เดี๋ยวรอถุมซัดเดี๋ยวรอถุมซัดกับทุกคน มา โอเค ครั้งนี้ speed ผมเยอะกว่าน่าจะชนะเลย ฝั่งเขาเน้นพลังแต่ไม่เน้น speed นี้ก็แพ้ เพราะผมก็เคยทำเน้นพลังแต่ไม่เน้น speed เนี่ย 78,000ผมก็จะไถตัวแล้วเขาก็คือ อะตอมิกโอเค ป่ามา120,000โอ้โหอึดแต่แรง คือระเบิดต่อ โอเคไม่เป็นไรใจเย็นๆอยู่ เอ๊ะ โอ้โหเราได้ตันตี แป๊บนึง ไป หน้ากากขวานผมมันไม่มี speed ผมมีของ speed นะ 72แล้วต่อ ถ้าผมไถแถวกลาง แถวกลางน่าจะได้เปรียบอยู่ โคเรบอลไม่ตาย โอ้ยนี้เรียบร้อยเลย เกม แน่ๆ โอเค เรียบร้อยมันฉะ และถ้าไม่มีแทงท็อป เอาแล้วนะฉันขอยิงเก็บ3แต่ฉันจะไปวัดกับอะตอมิกเยอะ อะตอมิกติดผดขี้ติดด้วยโอ้ แต่เจโนเขาเน้นเลือดเกิน โอ้โห ลบอีก30โอเคผมก็ทาสู้ไม่ได้แพ้ครบ3รอบ เราไปดูกันที่อันดับ โอเคอันดับผมก็อยู่อันดับที่189มา โอ้โห แพ้ยับยับเลย และเมื่อเราแพ้ยับขนาดนี้ ภารกิจ โอเค เอาผมไปลงด่านในเรื่องดีกว่า ไป นักวิทย์ผู้ยึดติดจัดมา เอา150เพชรสักหน่อย เป็นไปได้ยังไง นายพูดว่ามนุษย์ล่าสัตว์รุ่นเก่าที่ใช้กำลังรบยอดเยี่ยมถูกจัดการแล้วเหรอ จากข้อมูลที่กอริลลาไซบอร์กแจ้งมา ทั้งสองคนนี้กำลังมุ่งหน้ามาที่นี่ ก็คือไซตามะกับเจนอนนะครับผม หากพวกเขามาถึงที่นี่ ผลงานสะสม ของวิจัยที่ ฉันวิจัยทั้งหมดจะถูกทำลายแล้ว ดีที่ฉันมีผ้าไม่ตายของฉัน เตรียมปล่อยด้วงอาชูราคาบุโตะ จริงครับ จริงเลยท่าน นั่นเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน เป็นไปไม่ได้ นั่นมันอันตรายเกินไป แต่เป็นแค่ช่วงสุดท้ายเท่านั้น ก่อนอื่นต้องขึ้นไปชั้น1 ถึง 8 รีเซ็ตกับดักจำนวนมาก แบบที่อาจจะแก้ปัญหาพวกเราเข้าได้ ล้มเหลวก็จะเป็นแบบนี้แหละ ฉันรู้ คือดวงก็คือ อ๋ออาชูระคาบุโตะเป็นยังไงบ้างล่ะ แกทำลายมนุษย์งูของฉันไปหลายตัวแล้ว พอใจแล้วหรือยัง หายอยากหรือยัง จะโง่เอ้ย จะพอใจได้ยังไงล่ะ แกขังฉันไว้ในที่ลึก ฉันอาจเป็นผู้ที่มีพลัง แข็งแกร่งที่สุดในบ้านวิวัฒนาการ สภาพอารมณ์แกมันไม่มั่นคง แกพูดว่าควบคุม ฮ่าฮ่า ฉันคือรากสมบูรณ์แห่งมนุษย์ยุคใหม่ ไม่ใช่ผลงานที่ลงแก ตัวอย่างแล้วไม่เป็นยังไงฉันก็ต้องการครอบครัว โอเค จะให้จับไซตามะไม่ว่าจะเป็นหรือตายนะครับผม มา ถึงแล้ว มันวิวัฒนาการ 1 2 3 4 6 มี8ชั้นนะ เจนอยบอกทำลายทิ้งสเลโมโห ย่อโอเค พังเรียบ นายทำลายมันทำไม ผมคิดว่านี่คือการดีที่สุดที่จะกำจัดพวกมัน อีกฝั่งยืนยัน ตัดเจียงเพิ่มไม่พร้อมนายยังไม่วางใจอีกเหรอ เอ้ย เอ้ย ที่นี่มีทางไปใต้ดินอ่ะ ถ้าผมเป็นจีนอนนะ ผมจะระเบิดใต้ดินนะครับผม ไปกับอาจารย์ มีสิ่งชีวิตกำลังมา นั่นก็คืออาชูระคาบุโตะ มาแล้ว ฉันคืออาชูระคาบุโตะ ที่นี่มีห้องต่อสู้ ไปใช้ห้องนั้นเถอะ ท้าสู้เลย โอเค ผมจะไม่ให้ใครช่วยท้าสู้อ๋อ ท่านเข้าไป เลย ชิง มันกว้างมาก ในสถานที่นี้ใหญ่ที่สุดแล้ว นี่คือห้องทดสอบ เป็นที่ที่เหมาะสมในการต่อสู้ มาต่อสู้กับฉันได้แล้ว มาครับผม เจนอตจัดไป ปืนใหญ่มอดไหม ทุกคนดูดิครับเลือดมันแทบไม่ลดเลยเอาละ ผมขอโฟกัสฟัดเบียง อ้าวจบเกม <laughs> ชอบผมไถ่ทีเดียวจบเกมเลย โอเคจบเกมอย่างเร็วรวดและรวดเร็วแกมันบ้า
それほどまでの力、
พลังที่แข็งแกร่งขนาดนี้มายังไงเนี่ย
一体どう。お前も知りたいのか。
แกรู้ใช่ไหม
いいだろう。
ดีเลย
ジェノスもよく聞いとけ。
เจนอสฟังให้ดีนะ บอก
この場で教えて
ผมที่นี่ได้ไหม เคล็ดลับความแข็งแกร่งของอาจารย์
強さの俺にも聞か。
ให้ผมรู้หน่อยเถอะ อันตรายบอกเจ้านี่ไปได้ยังไง ที่สำคัญที่สุดก็คือ
このハードなトレーニングメニューを続けられるかどうか。トレーニング、改造手術でも遺伝子。
นี่คือวิธีการฝึกขั้นสุดยอด โอเคครับทุกคน ก็คือตะกี้แม่ผมก็เรียกไปนะฮะ ผมก็ไม่ค่อยว่างนะครับผมงั้นเดี๋ยวผมจะขอกดข้ามไปเลยละกัน ไป กดข้ามไปเลย มารีบฝึกรีบฝึก กดข้ามไปเลย เหือไซตามะโดนยำเละนะฮะ แต่สนามะก็บอกว่า วันนี้มาร์เก็ตลดราคา ไซตามะนะหน้าทางน่าจะโมโหนะ
先生、片道4時間か。
โอเคยังทันอยู่ ไป
もうやめよう。こんな
โอเคจีนัทก็ได้สำนึกผิดนะครับมา จบ ตอนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม มา โอเค รับมา เดี๋ยวผมดูแป๊บ ผมมี10อันพอดีผมจะไปสุ่มให้ทุกคน ได้ดูนะครับ ผมแต่เอสอาตอนสุ่ม ผมจะทำคลิปตลอดเลยตอนสุ่มพาม มาครับผมกดสุ่มไปเลย ผมอยากได้คอจักรพรรดิเด็กหรือคอราชาเทเล็กก็ได้ โอเคและขนาดนี้ การวิวัฒนาการของมนุษย์ครั้งไหนบ้างที่ไม่เคยเสี่ยงอันตราย ผมว่านะ น่าจะเป็น ด็อกเตอร์จีนัส แดง โอเค ผมจะไม่สุ่มให้คุณผู้ชมดูคุณผู้ชมไม่ให้ เอเดนากับผม และตอนนี้ในเซิร์ฟของผมนะครับ ก็มีคนแตะเลเวล60แล้วนะครับผม ก็ได้อย่างที่รู้ๆกันนะครับ ถ้าเลเวล60จะเอา หาย เอาอ๋อคุณจานเจ อย่างที่รู้กันเมื่อเลเวล60ก็จะได้อุปกรณ์ สีส้มเอามาใส่ได้ โจมตีอัตราลด damage ถือว่าไม่เร็ว ของผมก็เริ่มมีนะ ไอเนี่ยผมก็มีเก็บ แต่ต้องเราเลเวลอาจจะแป๊บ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  อ่ะตรงนี้ผมก็มีเก็บ อันนี้ถ้าผมค่อยเอาไปใช้ อันนี้ก็เดี๋ยวเพิ่งใช้ อันนี้ขอกดใช้เลยละกัน ตึม ข้างผมก็ของก็ยังน้อย ดูเศษดาวม่วงแทงครับผม โอ้ยังเยอะ โอเคอ่ะดิผมมีการ์ดรีอยู่อันหนึ่ง อาจจะรีแทงท็อปมาสเตอร์ทิ้ง เศษบิ๊กกิ้งผมก็มี และตอนนี้นะครับ ตัวที่พลังเยอะที่สุดในทีมผมก็จะเป็นโกลเด้นบอล เพราะว่าผมคิดว่าแทงท็อปอะมันเป็นตัวเน้นเลือด HP อยู่แค่67,000ส่วนตัวนี้85,000ก่อนที่ใส่ก็น่าจะมี โจมตีอัตรา critical HP HP ป้องกันความเร็วแล้วก็ คือ3ชิ้นเนี้ย3ชิ้นเนี้ยของแทงท็อปผมเอามา ส่วนแทงท็อปจะใส่เป็น โจมตี HP HP อัตรา critical โจมตีบล็อก ผมกำลังสับสนอะ โจมตีบล็อกผมควรจะให้ไอ้นั่นนะ ใช่ อันนี้เราต้องใส่เป็นโจมตีบล็อก
俺は俺なりに対空攻撃
ให้มันได้มี HP โอเค HP ก็69การ์ดพิเศษ มาเดี๋ยวคอยดัน HP ขึ้น70,000ได้หรือไม่ ปึ๊บ 70,000เป็นที่เรียบร้อย ส่วนอันนี้ก็อยู่ที่ 81,000ส่วนเหตุผลที่ผมปั้น โกลเด้นบอล นั่นก็เพราะว่าโกลเด้นบอลมาเป็นโจมตีทีมหมู แทงท็อปมันเป็นโจมตีหน้าหลังใช่ไหมครับ ทำให้นานมากกว่าจะชนะ แล้วถ้าไปเจอศัตรูที่แบบ แต่ไม่เป็นไร ถ้าโกลเด้นบอลแป๊บหนึ่งนะ ถ้าโกลเด้นบอลผมอีกอันนึงเนี่ยใส่เป็นโจมตี อาจจะ พลังโจมตีอาจจะเยอะกว่านี้แต่ต้องใส่เป็นความเร็ว เอ้ยจดหมายมาโอ้โหได้มาหนึ่งเศษนี่ ไปครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วย สวัสดีครับ